ครับโอ้ยเฮียปิดอยู่เปิด ใช้แต่ไม่เป็นประโยชน์นี่ปืนไฟอะไรพร้อม มาผมไม่กลัวผีแล้วจะเอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีฟิสิกส์มาฟิสิกส์มา
มา ไหน
ฟิสิกส์มาบนบนบน
บนอ๋อผมอยู่ล่างวะครับ
อุ้ยไม่ช่วยกันเลย
ใครดูอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า
เงียวมาผมมีปืนไฟละ
เฮ้ยแย่งกินกูอีกแล้ว
โอ้ยเฮียผีโอ้ยสัตว์ เผามันไอ้เฮียผีตื่น
อย่าลืมไปบอก คนดูเขาด้วยครับว่าผีฟิสิกส์มันคืออะไรครับ
อ๋อผีฟิสิกส์คืองี้ครับผีมันปาระเบิดได้มันเก่งวิชาฟิสิกส์ครับมัน craft ระเบิดมาได้ เอ้ยเคมี เฮียฟิสิกส์เคมี
แล้วทำไมใครเรียกฟิสิกส์วะไม่เข้าใจ
สักอันนึงเหอะ นั่นน่ะสิกูลืมเนาะกูลืม Headshot headshot headshot
มันยังไม่ตาย โอ้กินสดกินศพมันเหม็นมาก
ไอ้เฮียอยู่ไหนวะกูยิงมั่วเลยเนี่ย
โอ้โห
กูยิงมั่วไม่โดนแต่คอกูตบทีแม่งเสือกตาย
เออ
โอ้ยกระสุนไม่มีฮะพี่น้องฮะ โอ้ยกูต้องวิ่งมานี่อีกแล้วเนี่ย
อ่า ข้างบนหมดเลยอ่ะแล้วผมอ่ะ
โอ้จะเว็บ11แล้วเว็บ10 ไอ้เหี้ย
โอ้ยหิมะให้
โทษครับโทษครับ
ไปขอคุยเป็นเพื่อนหน่อย ไม่ไปได้ไหม ไปเป็นเพื่อนหน่อย
ด่านะเฮีย
ไม่ไป
เลย
เล่นอยู่ เร็ว
โรยตีนมา เฮ้ยเสียง
ก็บอกว่าเล่นอยู่ ไม่ได้กวนพูดจริงๆเล่นอยู่ไม่เห็นเหรอ
คุณครับข้างในเพียบเลยครับ
ครับ
ไปเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเคตัวระเบิดมา
โอ้โหเห็นแล้วครับเต็มหน้าคุณเลยครับ
เวละโอ้โห
มันวิ่งออกมา
โอ้โหเราโอ้ยเฮียแม่งมาแล้วโอ้ยเฮียระเบิดใส่กูอีก
ข้างๆ บอกคุณนะครับ
เฮียมึงระเบิดได้กูก็ระเบิดได้เอาดิมาดิกู
เลย
ผีดับดินครับพี่น้องครับ เอาสายกระสุนใส่เข้าไปครับเฮ้ยยิงหมาก่อนแนะนำอย่างนี้ ค่อยยิงตัวใหญ่ โอ้ยเฮีย
เหม็นเหม็น
ไฟไหม้ครับไฟไหม้ สาด โอ้โห โอ้13 นัดเยสวันเกิดกู เยี่ยมกระสุนหมด
เหม็นครับ อือหือเฮ้ยติดแล้ว
โอ้ยหมอเหม็น
มองไม่เห็นวะ
เออเฮ้ยเห็นลางๆเห็นเอาเฮ้ยใครล้มครับพี่น้องครับ
โดนดม ละ เอาหนึ่ง
ไปหนึ่งแล้วครับนานี่ไปหนึ่งแล้วครับ
เฮ้ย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 
เข้าในมาเข้าในมา
ระเบิดวะ สามนัดครับ
เฮ้ยรู้แล้วระเบิดเยี่ยม ปิ้ว
เหลือนัดเดียวแล้ว
บู
โยนอะไรมา
เอาดิเต็มเต็ม
ก็โยนกลับมาแฮม
<laughs> เหมือนผีมันโยนระเบิดมาเฮ้ยระเบิดคว้างกลับแม่งตูม <laughs> นม
ไปละ
เอาแล้วไง3 2 1มาราธอนเก็บกระสุน ของกูของกูของกู
ยา ยา
ว้าวว้าวว้า
เฮ้ย
ว แม่อะไรวะเดี๋ยวไปโดคนเอา
ยิงปลาไหล20ปฏิบัติ
<laughs> โอ้ไอ้เหี้ยปลาไหล โหลดหลบ โอ้ยเหี้ย
เออเจ็บ
อย่า
เจ็บพระเจ้าค่ะ เออช่วยกูด้วย ขอบคุณค่ะ
โอ้ยโบหิมะ
บัวหิมะขาว
<laughs> เอ้ยโกยตีนมา โอ้ยหลบได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยหมดตูดแล้วว่ะ
ผมเหลือแต่ปืนครับ
เชี่ยผมหมดตูดว่ะครับ เฮ้ยกูหมดตูดอะเฮ้ยไม่มีอะไรเลยอะ
ว้า
โหไม่มีใครตายเลยอะไรวะ เฮ้ยแค่กระสุนปืนกูไอ้โหดมึงไปไกลส้นตีนกูไอ้เหี้ย
เอา เฮ้ยโน้ไอ้เหี้ยหมด
ไอ้เหี้ยกระสุนกู เออ หลบได้ โอ้ยหลบได้ไอ้เสื้อ
เกลียด
ผมหมดตูดแล้วครับแต่ที่รู้กูเป็นที่หนึ่งเรื่องการฆ่าครับ
ทุย
เย้คือลูกซองจ๋า
เออ
สวรรค์ประทานมาให้กูละ
เก็บนั้นโอ้โหอะไรวะ
กำ ตายน่ารักมาก
เฮ้ย อย่าอย่า
เฮ้ยเออยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่ง เย็ดรอด
ลอง
โอ้ทำไมคุณมีแฝดนะเนี่ยโอ้ฝาแฝดเย็ดเค
ลอง
สุดยอดมากเลยอ่ะกูมีแฟนมีแฟนอ้าว
เย็ดเคแหลมเป็ด
แฝดสามแล้ว
กูได้ 2ปืน <laughs> แฝด3เย็ดเค
โน้
แฝดสาม
โอ้ย ชิบหาย
เออแล้วเราจะตายอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้แดกกูหรอก เอาไอ้เหี้ยไม่ฟาด
ยิงแม่ง
ขึ้นมาใหม่
แต่แล้วกูก็มีปืนครับ
เย้ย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 เฮ้ยอะไรวะ
ตาย ครับ
เย็ดเค
ได้แล้วว่าอะไรอ่ะ
ปืน โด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 
โอ้คุณเป็นคนดีจริงๆ แต่เราต้องเล่นจบๆครับเราต้องเคลียร์กันไป เฮ้ยเอาหายแล้ว
เย็ดรอดโอ้พวกมึงอมตะอยู่ครับเลยไม่ตาย
เฮ้ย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 
เยอะ คือมันเม็บ
โอ้ยเฮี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 ย
เอ้ยล้มล้มล้มโบยหิมะหันหลังมาช่วยกูหน่อยได้ไหม
เฮ้ยคุณต้องเลือกคุณจะเลือกอ้าวเฮ้ย
ฮีทลิง กำ ล้มสอง
เฮ้ย
โบฮิมะช่วยเร็ว กูยิงคุ้มกันให้โอ้ยไอ้เหี้ย
รอด
ปิวเลยสัตว์
ตายตายสมน้ำหน้าครับ
กูตายครั้งแรกนะเนี่ยเป็นไง
โอ้ เพื่อเหลือ3 นัด
เอาลูกซองกูคืนมา
ไอ้เหี้ยทำไมเหมือนกู อ๋อกูตายครั้งแรกเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเย้กูรอดเป็นไงเป็นไง
เป็นไงล่างครับ
กูรอดฮะกูรอดฮะ โอ้โห ดูนี่มันเล็งใครเย้เคมันเล็งกูไอสัตว์เอ้ยอย่าฆ่ากูเดี๋ยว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 กูเดี๋ยวเอ๊ะ
เอ้า
เดี๋ยวเด้
อยู่นิ่งๆสิ
งับ มันอีกแล้วมันมาอีกแล้วอีกแล้วที่เดิมอีกแล้ว
เฮ้ยเชื่อไม่โดน
เยี่ยมเยี่ยม headshot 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 shot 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 โอ้โหเต็มหน้ากูเลยไอ้เสีย
ตาย
เยี่ยมอายาบีโอ้เยสนาปิดครับพี่น้อง
โอ้ตาย
เยี่ยมสกอร์
ไอ้แต่ คิวอันดับ3ไม่เป็นไรช่าง เฮ้ยอันดับ2ดิเฮ้ยอันดับ 4เลยโอ้
โอเคครับ โอเคครับ ตายทีเดียวแม่งโคตรน่าภูมิใจเลย
เย้ เวล8แล้ว
ต้องใจตายครับจะได้
เย้ได้เหรียญคืนโอเคครับไว้พบกับคลิปหน้าในการ Survival สักด่านหนึ่งก็ได้ครับ บ๊ายบายไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว